นั่นดิตรงนี้ ไม้นั่นน่ะดิ พออยู่นี่เท่ากับรีบจัง
คือมันพูดยากเลยก็ ไม่ฟัง
แล้วปากเป็นไร นี่
อะไร พูดอยู่
ช้าๆนะเดี๋ยวลื่น
เนี่ยคือหมาแก่
ว่าบาป
แก่ก็จะแบบนี้ หมาหนุ่มก็จะแบบฮาเล่ ดีดอย่างนี้ <laughs> ไม่ฟัง
อุ้ยมุกว่าบาปจริง
ฮาเล่ไปถึงปากซอยแล้ว เขายังอยู่ในโกดังอยู่
คนจุงหรือเปล่าวะ ขายอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเรา
สี่พันเก้า
แพงไปปีนี้เอาสี่พันสองก็พอ
ปีนี้ของน้อยจริงนะ
สี่พันเก้าเป็นสี่พันสองข้อหาติดผ้าขนนุ่ม
ที่มันไม่ได้ติดทุกลูกหรอก บางลูกมันก็ไม่มี
พูดไปงั้นละ
ไม่หรอกพี่บอกแล้วปีนี้ทุกอย่างเน้นอะไรเน้นหมดเท่านั้น
เน้นหมด
ไม่ไม่ไม่ได้แบบ อะไรเลยพี่คือต้องการปล่อย ปล่อยของอย่างเดียวเลยคือหมดก็คือหมด
อืม
สเวตเตอร์ hood เกรด เอ อะถ้าเป็นปีที่แล้วนี่ยังไม่ขายนะเก็บไว้ขายช่วงหนาว นี่หมดตั้งแต่ยัง <laughs> ยังไม่หนาวยังหมดแล้ว เน้นหมดบอกว่าเน้นหมด
เน้นหมดปีนี้เน้นหมด
เน้นขายให้มันหมดหมดไปจบจบไป ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ละ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บไม่เก็บนี่ไม่
เน้น
ไม่ไม่ไม่งกไม่งกของละ
เน้นหมด ไม่กัก
อืม เคยกักแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆเนาะมันจะใกล้ๆหนาวมันก็จะแบบ
อืม
ขึ้นราคาอื่นอัพไปอีกอ่ะ แต่อันนี้ไม่จ้ะ ไม่รอ ปล่อยเลย แบบคนร้อนอะ หรือว่าจะร้อนจริง
มันน่าจะร้อน มันไม่แตกต่างกันเลยเนี่ยไอชุด
ๆอืม ใช่ เรา ลงของ เยอะไป
เอาเหรอ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ตู้มาอีกแล้ว
ก็ ต้องช่วยกันซื้อนะทุกคน
นี่ตู้มาอีกแล้วนะ
ใช่
ตู้มาอีกแล้วตู้มาอีกแล้ว
ตู้มาอีกแล้วนะคะ จะได้รีบลงกันนะพี่นะ
ลง ลงของอีกแล้ว อะไรป๋า
อันนี้ไหม
ใช่ค่ะป๋า
ไม่ เรียกแบบโคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
ป๋า
ไม่ได้เขียน ดูแก่
ไม่วันนี้พี่เจนเขาแต่งตัวเหมือนป๋า
ป๋าป๋าค่ะ อย่างเงี้ยเหรอ
โอ๊ย
เขาหุ่นเหมือนเตี่ยเลยพี่เจน
ดีอย่างเรียกป๋าเรียกลุงแก่
แต่จริงๆมันอาจจะแปลได้ไงพี่เจน
ปกติอะ ปกติอะชอบนินทาคนอื่นแล้วก็ดูตาลุงแก่นั่นสิอย่างเงี้ย นิสัยไม่ดีเลยอะ
ลุง ลุงที่ชอบมาจีบ สาวไง
เออ
จีบเด็กสาวไง ลุงแถวนี้แหละ
เมื่อกี้ ว่าไปแล้วจะไม่ไอ้นี่เนาะ เจอ
ไม่คุยกับลูกสาวว่า พี่เน่ง ผมพี่เน่งไม่งอกเลยนะแบบหูแบบ แบบอะไรเงี้ย
แล้วคือเขาความจริงคือโกหก
จริงๆคือเขายอม
อันนี้คือเขายอมเหรอ
เขาต้องยอมอยู่แล้วอายุเขาอายุอานามขนาดนี้
ยอม จริงๆผมเขางอกแต่เขาอยากย้อม
พี่เจนก็เท่านี้แล้วยังไม่ยอมเลย
ถ้าพี่เจนผม
มันไม่มีลูก
ไม่งอกค่ะ
เนี่ย อุ๊ยแพทบอกก็พี่เจนผมน้อยอ่ะ
คือจริงๆผมเส้นเล็กอะมันจะไม่ค่อยงอกไง
เออไม่มีเส้นเลย
ป้ายอ่ะ
ไม่มี
อ้าว
เบนซ์ก็เหมือนกันเบนซ์ก็ไม่เหลือเลย ไม่เหลือให้งอกอืม
ไม่เหลือผม
มีแค่มีน้อยพูดจาให้มันดีๆเนาะ
เบนซ์ไม่มีเลย
มีนะแต่มีน้อย
เออ
เบนซ์ไม่มีเลย อืม
ไม่มีเลย เท่ากับ
ไปไปเอานะทุกคน
เราก็ร่วง
ซื้อยามาฉีดนี่
สเวตเตอร์คริสต์มาสนะคะ ป้ายมงกุฎ เขียว เอาใหม่ไหมพี่เมย์
อืม
ลืม สเวตเตอร์คริสต์มาสป้ายมงกุฎเขียวคุณพี่ ใครรออยู่รีบสั่งนะจ๊ะ ตัวแรกสวยๆเลยเนี่ย อุ๊ยฮาโลวีนหรือเปล่า นะ ทุกคนป้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ยกกระสอบไปแล้วอย่าลืมเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วย แนะนำเลยสำหรับมือใหม่เพิ่งเข้าวงการ เอาไปซักรีดเก็บขุยกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้า ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วนี่จะขายได้ทั้งหมด ราคาเท่ากันอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย
คอลเลกชันนี้สวย
คอลเลกชันนี้นะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันคอสองชั้นทุกคน ใครเจอคัดแยกทำกำไรได้น้องๆวัยรุ่นชอบนะพี่แบบเนี้ยเขาเรียกว่างานหัวผ้านะที่ใครขึ้นไม้แขวนนะ เพราะในกระสอบก็มีหัวผ้านำสองหางผ้าทุกคนต้องคัดแยกก่อนขายด้วยนะ ทั้งคนทั้งนก เนาะ แข่งกันเลย
โหแค่อันนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
แค่คอสองชั้นอะ
แค่คอลเลกชัน วินเทจ
Collection Vintage คอสองชั้น
กูเรียนเรียนแล้ว
นี่มุกนี่ก็มีคอสองชั้น
พี่เมฆเก็บแป๊บนึง
พอก่อน อ่า
เราไม่สเวตเตอร์
นี่
อย่านะ
เออ
หมาพี่ไม่ได้ตลกนะ
มันเอาจริงนะ <laughs> พี่ยังกลัวเลย
ตลกนะ
เธอบอกสิพี่ยังกลัวเลย
เออ เดี๋ยวมาเล่นนะ
นี่ คอปกแบบนี้ก็สวยทุกคน งานดีๆสวยๆ เราขายแพงหน่อยทำกำไรก่อนนะจ๊ะ งานน้ำสองหางผ้าขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพนะทุกคน ขายดีทุกปี แล้วเป็นสินค้าที่ใส่ได้ตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ผ้าเขาจะไม่ได้หนามาก ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยค่ะ อุ๊ย
ให้รับเอาเลยนะนี่บอก
อุ๊ย ลูกนี้ปังอะทุกคน บางลูกอาจจะสวยมาก บางลูกสวยน้อยนะจ๊ะ ใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวมีราคาสุดแสนพิเศษให้ ใครจะเหมาห้าลูกสิบลูกทักมาคุยกันก่อนได้นะ เธอมันไม่มีทรงซิปเลยเหรอ
ไม่มี มีน้อยอ่ะ มันจะเป็นสเวตเตอร์
อุ้ย งานป้ายเนี้ยทรงดีทุกคน น่าจะได้สักกี่ตัว ร้อยยี่
ส่วนสเวตเตอร์เยอะ ประมาณแบบ
นี่ ถ้าเป็นงานรุ่นเนี้ยพี่เขาจะออกเป็นทรงสเวตเตอร์แบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ ทรงสวยทรงหล่อเลยค่ะ งานพวกซิปผ่านหน้าจะค่อนข้างน้อยมากๆ ใครที่ชอบทรงประมาณเนี้ยพี่เล่นรุ่นนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาแบบ สองพัน สองพัน กว่าบาทอ่ะ มันจะออกทรงแบบทั้งซิปทั้งสวมนะพี่ อ่ะ เห็นไหมนี่ พวกเนี้ยทำกำไรได้นะทุกคน ไปคัดไปแยกนะคะ บางคนน่ะไลฟ์สดพี่ใช้ของเยอะนี่คือทักมาได้เลยนะจ๊ะ ของเพิ่งลงเลยทุกคน เอ้ย
เมื่อเช้านี้เอง
อืม นี่ ขนมันฟูแล้วนะ
ไล่กวดให้ไม่ได้
นะ
ไม่ได้ นะไล่กวดดิ
ทำน้องไม่ได้นะ
เอาดิไล่กวดดิ งับเลยงับเลย
อันนี้ก็ไม่รอดนะ แม่บอกไว้ก่อนนะ <laughs> นี่คุณพี่ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ปีนี้เน้นหมดทุกคน
มีแค่สิบกว่าลูกเอง
มีไม่เยอะสิบกว่าลูก เอาเอาเร็วๆทุกคน จะได้หมดเร็วๆเนาะ ทุกคนเนาะ
หมด หมดนี่ก็ไม่มีขายแล้ว
เอาเลยครับ ยกมาเลย
ใครที่รู้ตัวว่าขายได้
เฮ้ยทรงมันดีอ่ะ ป้ายเนี้ยทรงมันสวย
ซื้อเก็บได้เลยเพราะว่าไม่มี <laughs> เดี๋ยว
เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าพวกทรงซิปผ่าหน้าอย่างเงี้ย มันจะน้อย ใครให้ดูหมดทุกตัวนะ เวลาพี่เอาไปอ่ะ มันจะได้เห็นเนาะสภาพออกประมาณไหนนะคะ อันนี้จะเป็นภาพนุ่มๆ คัดเอาทุกคน ทรงสวยๆแบบนี้เราขายได้แพงหน่อยนะ แต่สมมติมันจะเป็นแบบทรงเนี้ยผ้าขนนุ่มเราก็ขายถูกลงมาหน่อยนะคะ ตัวธรรมดาอย่างเงี้ยพี่อาจจะแถมไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เพราะว่าแค่พวกหัวผ้าบางคนขายหลักร้อยนะ นี่ต้องบอกก่อนเลย คือคนแบบใครที่ไลฟ์สดอ่ะพี่ บางคนเขายกไปนี่นะ เขาคัดเอาแต่หัวหัวทรงสวยๆนะ ทั้งฟอนต์ทั้งแบบสกรีนอะไรพวกนี้นะ แค่นั้นแหละ อย่างอื่นเขาไม่คิดเยอะเลย พวกนี้ธรรมดาตัวไม่สวยก็ขายถูกหน่อยนะจ๊ะ เปื้อนเสียก็น้อยด้วย วีผ้าขนนุ่มน่ารักจังเลยอะ อะไรเนี่ย พูดแค่ผ้าขนนุ่มเนี่ยนะ เนี่ย ผ่าหน้าน้อย วิสวยอะ พี่เอาไปซักตีฟูนะ จะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเขานะ งานธรรมดาก็ถูกหน่อย อุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ เป็นผ้านุ่ม อ้าว ติดหมวกมาตัวหนึ่ง <laughs> ได้ทุกตัวนะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะ ไม่มีค่าจัดส่งด้วย ใครใช้แบบห้าลูกสิบลูกพี่ทักมาได้เลยนะคะ
ใครเหมาอ่ะเหมาไปเลยเพราะว่าของรุ่นเนี้ยมันไม่ได้มีเหมือน
เออ ไม่มีเยอะเนาะ
เหมือนรุ่นอื่นใช่ไม่
แล้วคือแบบออกออกลายน่ารักมากอะดูดิ
ถ้าหมดแล้วก็คือหมด
หมดแล้วหมดเลยรุ่นเนี้ย
อืม
ตัวธรรมดาอย่างเงี้ยแถมไปเลยก็ได้ คนโอ้ติดหมวกมาอีก พี่ดูดิขนาดติดหมวกมายังโชว์เลย เพราะว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ป้ายห้อย
ที่ได้แบบว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันเข้าอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกคอลเลกชันแบบเนี้ยมันน้อย
ผ้าขนนุ่มเห็นปะ ผ้าขนนุ่มน่ารักอะทุกคน
ไม่คุ้มเนาะ
ใครไม่ชอบผ้าขนนุ่มแล้วมันติดไฟพี่ก็แถมแถมไปเลยก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสนะทุกคน
น่ารัก
ใครใช้ห้าลูกสิบลูกพี่ทักมานะ ก็คือถ้าสิบลูกก็หมดพอดีอะ สีพื้นน้อยมากอะทุกคนเจอแบบสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
เหมา ใครจะเหมาให้รีบ
เหมานี่ถูกลงอีกนะ ยิ่งเหมายิ่งถูกนะทุกคน
หมดเลยเหมาหมด
เหมาหมดแบบเหมาหมด มีกี่ลูกสิบกว่าลูกเหมาหมดนี่คือถูกไปอีก เออ เอาเส บอกแล้วว่าปีนี้เน้นหมดแล้วของไม่ได้มีเยอะด้วยนะ ปีนี้มีแค่นี้นะคะ เอาไปซักไปรีดไปตีฟูเก็บขุยเก็บ ขนเขาหน่อย ขนเสื้อ นี่อุ้ยผ้าขนนุ่มมันน่ารักจังเลยอ่ะนะ
อืมน่ารักนะ
น้องกวางไหมเธอ
ถ้าถ้าถ้าซักอะจะสวยเลย ซักรีดอะ
เฮ้ย
น่ารักจัง
อุ้ยเนี่ยอุ้ยน้องชีไง
ได้ห้อยเลย
ไปห้อยอยู่เลย สวัสดีค่ะทุกคน
เนี่ยสกรีนน่ารักน่ารัก
บางตัวเป็นฟอนต์ที่
อืม
ให้ดูทุกตัว ใครไม่อยากลุ้นเอารีวิว พี่แค่คอลเลกชันไอตัววินเทจคอสองชั้นมันก็น่ารักแล้วนะ วันนี้มันวันที่เท่าไหร่วะเธอ
แปลก
แปดเก้า สิบจุดสิบเจอกัน
น่ารักนะอย่างเงี้ย
อืม งานดีเนาะ
อืม ดูดิเก๋อะ
เฮ้ยเธอฉันเจอผ้าขนนุ่มน่ารักมากเลยดูดิ
ผ้ามันนิ่มใส่สบายมากเลยนะ
เนาะ พี่เราให้ดูทุกตัวนะ ไม่ต้องห่วงนะ เวลาดูคลิปรีวิวอยากจะให้ดูให้จบก่อนแล้วค่อยสั่งซื้อก็ได้นะคะ พี่จะได้พิจารณาเนาะว่าเฮ้ยงานออกประมาณเนี้ยฉันใช้ได้ไหม เนี่ยอย่างนี้ยังน่ารักอยู่เลยพี่
ใช่โอ้ยน้อง
นอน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  แล้วลงให้พี่หน่อยค่ะ
แค่ตรงเนี้ยก็หัวก็คือน่ารักแล้วนะจ๊ะ
แล้วดูหัวบนราวอีกดิ
อืมเต็มราวเลย
โอ้โหพี่ เต็มราวเต็มราวอะ ใครรับตัวรีวิวนะคะ ได้ทุกตัวไม่มีค่าจัดส่งไม่ต้องลุ้นอะไรเลยทั้งสิ้นที่ได้ตามคลิปทุกตัวเลยนะคะ